มาพี่น้องมามื้อนี้อ้นศิลปะสิพาพี่น้องมารับชม บอนไซต้นโมก นี่ สวยงามบ่ครับพี่น้อง นี่ ผมก็จะมาสร้างเป็น บอนไซรวมร่างนี่พี่น้องนะ นี่ กระจักจะเกิดว่าเกิดด้วยพี่น้องนะอันนี้ก็เป็นการทดลองศึกษาและเรียนรู้ เก็บเกี่ยวประสบการณ์ วันละนิดวันละหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนผมจะรวมร่างผมก็ เอา ต้นไม้หลายๆต้น นี่ เอามาจินตนาการก่อนจินตนาการฟอร์มที่เฮามัก นี่ มักฟอร์มใดก็แล้วแต่จินตนาการของเฮาพี่น้องเด้อ นี่ แล้วก็ พอผมจินตนาการฟอร์มต้นไม้ผมได้แล้วเรียบร้อย ผมก็จะ หาผ้าเทปดำ เอามามัดเพื่อจะยึดแน่นบ่ให้ ต้นไม้เฮารวมร่างกันอยู่นี่ดิ้นหรือกระดิก ก็จะมัด พันหรือ เคี่ยน ก็หลายรอบเติบพอสมควรครับพี่น้อง เพื่อจะให้ ลำต้น ที่รวมร่างกันอยู่นี่แน่น นี่พอแน่นได้ที่แล้วพี่น้อง เฮาก็หาเชือกฟางพี่น้อง นี่ เชือกฟางมาหมุนรอบ หมุนรอบ นี่ เฮาสิหมุนรอบด้านล่างหรือด้านบนฝั่งนี้ก่อนก็ได้เด้อแล้วแต่มักเด้อเพราะเฮาได้ล็อกหม้องนี้ไว้แล้ว ลำต้นต้นไม้เฮาบ่ดิ้นแล้วที่รวมร่างกันไว้ นี่ ผมก็น่าจะที่จำได้ก็น่าจะล็อก เอาเชือกฟางหมุนนี่ก่อนมั้ง กิ่งแรกเฮา นี่ผมหมุนได้ที่แล้วผมก็ น่าจะมาใส่ กิ่งนี่เชือกฟางมาหมุน หมุนหรือล็อก พอหมุนนี่แล้วผมก็นำ นี่ หรือมาหมุนด้านล่างต่อ นี่ แล้วก็ ฝั่งสุดท้ายก็น่าจะเป็นโซนนี้ นี่ กิ่งสุดท้ายผมหมุนเอาเชือกฟางมาหมุน งามบ่พี่น้อง นี่ ผมก็ว่างามเลยล่ะพี่น้อง แต่ว่าหน้าไม้ผมก็น่าจะอยู่ด้านนี้เด้อพี่น้องเด้อน่าจะอยู่ด้านนี้ฝั่งนี้เด้อ นี่ พูดละถ้าเขาเกิดหรือแตกยอด ออกมาจั่งซี้แจ๋วเลยพี่น้องถ้าเกิดเด้บ่เกิดก็แล้วไป เพราะนี่เป็นการทดลองเรียนรู้และศึกษา นี่ แต่ว่าราก ฝั่งนี้พี่น้องเอ้ยพี่น้องมันจะนี่ สุดยอดอลังการเลยพี่น้อง นี่ ถ้าเรามองในอีกด้านหนึ่งก็ผมก็บ่แน่ใจเด้อว่าตำแหน่งที่ผมวางไว้ฝั่งนี้ ก็งามไปอีกแบบหนึ่ง แต่ว่ามาติดอยู่หม้องนี้ครับผมบังหน้าไม้นี่ แต่ถ้าเราบ่คิดหยังมากก็ น่าจะได้คือกัน น่าจะได้ แล้วแต่มักเนาะพี่น้องเนาะ แต่ตามหลักก็น่าจะ บ่ได้ล่ะ เพราะว่าตอนเราแนมไปนี่ตำแหน่งนี่มันบังหน้าไม้ นี่ แต่ว่าถ้า ต้นไม้เรา แตกกิ่งแตกยอดออกมาถ้าเราคิดว่างามเราก็ มองหรือแนมเป็นหน้านี่ก็ได้เด้อถ้าเรามักเด้อถ้าเรามักเด้อล่ะถ้าบ่มักก็แล้วไปถ้าเราบ่มักเราก็มาเปลี่ยนเป็นหน้านี่ก็ได้ เพราะว่าหน้านี้เป็นหน้าเปิด บ่มีหยังบัง บ่มีหยังบังเลย มันสิโล่งเลยพี่น้อง มันสิสวยเลยล่ะนี่ แต่ว่ารากด้านล่าง ด้านฝั่งพี่งามกว่าเด้อ รากด้านนี้สิมีเสน่ห์กว่า สิขลังๆกว่า สังเกตด้วยกันที่เราบ่เชื่อผมอ่ะ ในสายตาผมดอกว่า เห็นบ่ นี่ จะงามในอีกรูปแบบหนึ่งมิติหนึ่ง นี่ พอจะมีโพรงนะพี่น้อง มีโพรงออกไป เจ้าพี่น้อง ขอบคุณการติดตามรับชมพี่น้องนะ ขอบคุณมากๆครับผมสวัสดีครับ